และนี่คือจุดที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่โดดเดี่ยวที่สุดบนโลก บอกเลยว่าแค่ฟังชื่อก็รู้สึกขนลุกแล้วครับ เพราะมันถูกขนานนามว่าสุสานยานอวกาศ เพราะนี่คือ Poinr Nemo จุดที่ห่างไกลผู้คนที่สุดในโลกครับ Poinr Nemo ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกครับ มันห่างจากพื้นดินมากที่สุดบนโลกถึงกว่า สองพันหกร้อย กิโลเมตร พื้นที่นี้ไม่ได้เป็นแค่จุดธรรมดา แต่มันถูกเลือกให้เป็นสุสานยานอวกาศ เวลามีดาวเทียมเก่าๆ หรือสถานีอวกาศที่หมดอายุการใช้งาน เขาจะปล่อยให้ตกลงมากลางทะเลที่นี่ เพื่อไม่ให้ไปชนกับเมืองหรือผู้คนบนบกครับ ที่น่าทึ่งก็คือ รอบๆ Poinr Nemo ไม่มีสิ่งมีชีวิตมากนัก เพราะเป็นทะเลลึกที่ไร้อาหาร มันเงียบจนบางคนเปรียบว่าเป็นทะเลแห่งความว่างเปล่า ยิ่งไปกว่านั้น Poinr Nemo ยังถูกเชื่อมโยงกับเรื่องลึกลับ อย่างเช่นเสียงประหลาดที่ถูกบันทึกไว้ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เรียกว่า The Bloop เสียงนั้นดังมาจากแถวๆนี้แหละครับ ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนตั้งข้อสงสัยว่า หรือมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตยักษ์ที่เรายังไม่เคยพบก็เป็นได้